เขาบอกให้ใส่ไข่หนึ่งฟอง เจอไข่แฝดจะทำยังไง เขาจะเขียนไว้เลยนะ แผงเนี้ยไข่แฝดฟองใหญ่แล้วก็มันจะลีลีที่อยากให้เป๊ะสูตรมากๆเนี่ย ไข่ขาวกับไข่แดงเนี่ยมันช่วยในเรื่องที่แตกต่างกันเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับคลิปเกี่ยวกับเคล็ดลับเบเกอรี่นะคะ หลายคนนะที่ตามช่องของพิมพ์อยู่มาสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะงงว่าเอ๊ะทำไมไม่มีคลิปเบเกอรี่สักทีนะคะ ทั้งๆที่ตามช่องเพราะว่าจะดูเคล็ดลับเบเกอรี่นะคะ พิมพ์ขอออกตัวก่อนเลยนะว่าช่องนี้ของพิมพ์นะคะ ค่อนข้างจะแบบวาไรตี้นะคะ หลากหลายนะ พิมพ์ก็จะมาพูดคุยรีวิวเม้าท์มอยต่างๆช้อปปิ้งหรือว่าทำอาหารทำขนมนะคะ หรือแม้แต่เอาของสะสมมาให้ดูกันนะคะ อาจจะเป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆนะคะ เป็นซิลวาเนียนต่างๆ หลายคนเข้ามาเอ๊ะทำไมเป็นตุ๊กตานะคะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ทำขนมอยู่เลยนะคะ ก็ขอออกตัวไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าคลิปทุกคลิปในช่องนะคะ เป็นสิ่งที่พิมพ์รักที่สิ่งที่พิมพ์ชอบนะคะ พิมพ์ทำอะไรแล้วพิมพ์คิดว่ามีประโยชน์พิมพ์ก็จะเอามาแชร์กันแบบนี้นะคะ เหมือนคลิปนี้นะคะ คลิปในวันนี้นะคะ มาจากคำถามนะคะที่มีเพื่อนๆคอมเมนต์ถามมาในช่องนี้นะคะ ในคลิปเก่าๆก่อนนู้นนะคะ หรือว่าถามมาในเพจนะคะ พิมพ์ก็จะมาทยอยตอบนะคะ อย่างอันนี้มาจากคำถามที่ว่าเวลาจะทำขนมนะคะทำเบเกอรี่ในสูตรเนี่ยบอกว่าให้ใส่ไข่นะคะ แต่ทีนี้ซื้อไข่มาแล้วพอตอกออกมาเนี่ยไข่ตอกออกมาเป็นไข่แฝดเพราะไข่แฝดเนี่ยหลายคนเคยเจอแหละ ไข่แฝดมันจะมีไข่แดงสองฟองใช่ไหมคะ แต่หลายคนอ่ะเฮ้ยไข่แฝดเป็นยังไงไม่รู้จักนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พิมจะมาตอกไข่ให้ดูนะคะ แล้วก็จะมาคุยกันเรื่องเจ้าไข่แฝดเนี่ย ถ้าสูตรขนมเขาบอกให้ใส่ไข่หนึ่งฟอง แต่เจอไข่แฝดจะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้นะคะพิมเอาไข่มาจะตอกให้ดูนะ กะว่าตอกออกมาแล้วจะเป็นไข่แฝดนะคะ แต่ไม่รู้จะเป็นไข่แฝดไหมนะ พิมพ์สังเกตดูนะคะ พิมพ์เนี่ยตอกไข่เจอไข่แฝดบ่อยเหมือนกัน บางร้านนะที่เราไปซื้อไข่เนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยนะว่าแผงเนี้ยไข่แฝด แต่บางทีเนี่ยเขาก็ไม่ได้เขียนแต่แบบเราฟุกอะเราแบบซื้อไข่แผงนี้มา แล้วมันก็จะมีมา สองสามฟองที่เราตอกมาเป็นไข่แฝด ทีนี้จากที่พิมพ์สังเกตส่วนตัวนะคะ สังเกตเองไข่อะถ้าพิมพ์ตอกมาเจอไข่แฝดส่วนใหญ่ไข่มันจะฟองใหญ่ ฟองใหญ่แล้วก็มันจะลีลีนะคะ อันนี้พิมพ์ก็หยิบมาจากแผงที่ซื้อมานะ ที่พิมพ์คาดการณ์ว่า <laughs> จะเป็นไข่แฝดนะคะ มันลีลีแล้วมันก็ใหญ่นะ เดี๋ยวเราจะมาตอกกันว่ามันจะเป็นไข่แฝดไหม เผื่อเพื่อนคนไหนนะคะ ไม่เคยเห็นว่าเฮ้ยไข่แฝดเป็นยังไง เราจะมาดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาตอกให้ดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ฟองลีลีใหญ่ๆแบบนี้นะคะ อ้าวเห็นไหมคะ แฝดจริงๆด้วยนะคะ นี่นะคะ ไข่แฝดคือแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เขาก็จะมีไข่แดงสองฟองนะคะ แล้วก็มีไข่ขาวนะ อยู่ในนี้นะคะ โดยปกติไข่หนึ่งฟองก็จะมีไข่แดงแค่ ฟองเดียวนะคะ แต่อันเนี้ยมีสองฟองเห็นไหมคะ ที่เราตอกมาเมื่อกี้นะ นี่แหละค่ะคือไข่แฝดที่เพื่อนๆถามถึงกันนะคะ นี่นะคะ ตอกออกมาฟองแรกนะ ได้ไข่แฝดให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะคะ ความจริงพิมพ์ลุ้นอยู่เหมือนกันนะคะ กลัวว่าหยิบออกมาตอกให้ดูแล้วมันจะไม่แฝดนะคะ ถ้าเราเอาไข่มาตอกเรื่อยๆแล้วไม่แฝดนี่พิมพ์อาจจะต้องไปซื้อไข่มาอีกหนึ่งแผงนะคะ มาตอกให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ อันนี้พิมพ์ก็เลือกนะคะว่าให้ฟองใหญ่ๆอ้วนๆเราก็ต้องยาวๆด้วยนะ อันนี้พิมพ์ก็คิดว่ามันน่าจะแฝดแล้วแฝดจริงๆด้วยนะคะอ่ะทีนี้พอเพื่อนๆนะคะตอกไข่มาแล้วเจอไข่แฝดนะคะ ทีนี้ในสูตรเบเกอรี่นะคะเขาบอกว่าให้ใช้ไข่หนึ่งฟอง แต่พอเพื่อนๆตอกออกมาแล้วกลายเป็นไข่แดงสองฟองแบบนี้ หลายคนก็จะเอ๊ะ อันนี้เรียกไข่หนึ่งฟองหรือว่าไข่สองฟองกันแน่นะคะ เพราะว่ามันมีไข่แดงมาสองฟองเนาะ แบบนี้นะคะ เรียกว่าไข่หนึ่งฟองนะคะ เพราะว่าปกติเวลาเขาคัดไข่อะเขาจะคัดตามขนาดนะคะ ว่าอ่าไข่มีน้ำหนักกี่กรัมเป็นขนาดไหนนะคะ เอ๊ะคำว่าคัดขนาดเนี่ยมันก็ใหญ่เล็กด้วยเนาะเวลาเราไปซื้ออะไข่อะไซส์ศูนย์ หนึ่ง สอง สามอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางยี่ห้อจะคัดไซส์เป็นอ่า เอ็ม แอล อย่างเงี้ยนะคะ แต่ละขนาดที่พิมพูดมาเนี่ยนอกจากฟองเราจะเห็นที่มันต่างกันก็คือฟองเนาะฟองเล็กฟองใหญ่ แต่ว่าเกณฑ์ที่เขาใช้วัดคัดขนาดไข่เนี่ยก็คือน้ำหนักนะคะ เราบอกว่าไข่หนึ่งฟองเบอร์ไซส์นี้สมมติในสูตรบอกว่าเบอร์ศูนย์อะสมมตินะคะเบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งอะไรเงี้ยเนาะหนึ่งฟองพอเราตอกออกมาได้เป็นไข่แฝดมันก็คือไข่หนึ่งฟองเพราะว่าเขาใช้น้ำหนักเป็นเกณฑ์นะคะ น้ำหนักในที่นี้ก็คือไม่ว่าตอกออกมาแล้วมันจะมีไข่แดงออกมากี่อันกี่ฟองก็ตามนะคะ มันก็คือไข่หนึ่งฟองเหมือนเดิมนะคะอ่ะถ้าในสูตรเขาบอกว่าใช้ไข่หนึ่งฟองไข่สองฟองไข่สามฟองอะไรก็ตามเราก็ดูนี่เลยค่ะหนึ่งฟองก็คือหนึ่งฟองแบบนี้ไม่ว่าจะตอกออกมาเป็นเท่าไหร่ก็ตามถ้าในสูตรเขาไม่ได้ให้แยกไข่แดงไข่ขาวเราก็ใช้ทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะไข่หนึ่งฟองก็คือเนี่ยหนึ่งฟองเราก็ใช้แบบนี้เลยที่พิมพ์บอกเนาะว่าไข่เนี่ยเขาคัดตามน้ำหนักเนาะหลายๆคนก็ไม่รู้ว่า น้ำหนักไข่ไซส์ไหนหนักกี่กรัมเบอร์ศูนย์ไข่หนักกี่กรัมเบอร์หนึ่งไข่หนักกี่กรัมนะคะอันนี้พิมพ์เคยพูดแล้วก็ทำตารางแจกแจงรายละเอียดไว้ให้แล้วนะคะในคลิปเก่าๆนู่นนะให้ลองไปดูนะคะเดี๋ยวพิมพ์ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านบนด้วยนะคะจะได้กดดูได้ง่ายขึ้นนะคะพิมพ์จะบอกไว้เลยในเรื่องของคลิปนั้นพิมพ์พูดถึงไข่โดยเฉพาะเลยนะคะพิมพ์ก็จะบอกว่าไข่ไซส์ไหนที่มีน้ำหนักเท่าไหร่นะคะถ้าในสูตรขนมบอกว่าใช้เฉพาะไข่ขาวหรือว่าใช้เฉพาะไข่แดงนะคะแล้วอย่างนี้จะทำยังไงนะคะเพราะว่าพอตอกออกมาแล้วมันเป็นแบบนี้นะคะวิธีการก็คือเราก็ต้องชั่งน้ำหนักนะคะถ้าใครใช้ตาชั่งไม่เป็นใครเพิ่มสูตรลดสูตรไม่เป็นนะคะ ให้ย้อนไปดูคลิปเก่าๆที่พิมพ์เคยทำบอกบอกไว้นะคะพิมพ์สอนชั่งตาชั่งไว้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมอะไรที่ต้องใช้การชั่งพิมพ์สอนไว้หมดเลยนะคะแล้วก็สอนวิธีการเพิ่มสูตรลดสูตรนะคะทำหนึ่งปอนด์เป็นสองปอนด์ทำสองปอนด์เป็นหนึ่งปอนด์เป็นครึ่งปอนด์ทำยังไงชั่งยังไงนะคะให้ไปดูคลิปนั้นนะถ้าใครหาไม่เจอเดี๋ยวพิมพ์จะลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้หรือว่าเดี๋ยวในคอมเมนต์เดี๋ยวพิมพ์จะลงรายละเอียดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อเพื่อนๆจะได้หาได้ง่ายขึ้นนะคะอ่ะทีนี้ ไข่นะคะ ตอกออกมาแล้วได้ไข่แดงสอง แล้วก็มีไข่ขาวอีกนิดหน่อยแบบนี้ ถ้าในสูตรบอกว่าใช้เฉพาะไข่ขาวทำยังไง ก็คือต้องชั่ง โดยปกติแล้วไข่หนึ่งฟองนะคะ จะมีปริมาณไข่ขาวประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของของไข่ทั้งหมดนะ พอมันเป็นไข่แฝดเนี่ย แน่นอนว่าไข่ขาวมันอาจจะลดลงนิดหน่อยแหละ เพราะว่ามันมีไข่แดงเพิ่มขึ้นมานะคะ เราก็ต้องชั่งโดยการแยกไข่แดงกับไข่ขาวเหมือนปกติทั่วไป ถ้าในสูตรบอกว่าใช้เฉพาะไข่แดงเราก็จะแยกเอาไข่แดงออกใช่ไหม แล้วก็เหลือไข่ขาว ถ้าสูตรบอกว่าใช้เฉพาะไข่ขาวแล้วก็แยกเอาไข่แดงออกอยู่ดี แล้วก็เหลือเฉพาะไข่ขาวเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอาไข่ขาวไปใช้หรือเราเอาไข่แดงไปใช้ ถ้าสูตรเขาให้มาว่าใช้ไข่ขาว สองร้อย กรัม สามร้อย กรัม สี่ร้อย กรัม อะไรก็ว่าไปเนี่ย เราแยกไข่เสร็จแล้วเราก็ชั่งใช่ไหม เราก็ชั่งได้เลย แต่ทีนี้ถ้าเป็นไข่โดยทั่วไปต่อออกมา มันมีไข่แดงแค่หนึ่งใช่ไหม เราก็แยกไข่แดงออก ที่เหลือไข่ขาวเราก็ใช้ได้เลย แต่ทีนี้หลายคนก็กลัว กลัวว่าถ้าต่อออกมาเป็นไข่แฝด มันมีไข่แดงสอง ไข่ขาวปริมาณมันต้องลดลงกว่าเดิมแน่ๆเลย อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องใช้วิธีคำนวณนะคะ แต่ถ้าคนไม่คิดอะไรมากก็ใช้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าคนที่แบบว่าอยากให้เป๊ะสูตรมากๆเนี่ย ก็แยกไข่แดงออกปุ๊บ ก็เหลือแต่ไข่ขาวใช่ไหม เราก็เอามาชั่งค่ะ เดี๋ยวเรายกตัวอย่างไข่เบอร์ศูนย์ให้ดูนะคะ วันนี้พิมพ์หยิบไข่เบอร์ศูนย์มาให้ดู ไข่เบอร์ศูนย์เนี่ยน้ำหนักโดยประมาณก็คือ เจ็ดสิบ กรัมขึ้นไป ถ้าไข่ฟองไหน เจ็ดสิบ กรัมขึ้นไป เขาตีเป็นไข่เบอร์ศูนย์เลยอ่ะทีนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าโดยปกติแล้วไข่ขาวจะมีปริมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของไข่ทั้งหมดนะคะ ทีนี้ไข่เบอร์ศูนย์พิมพ์ต่อมาแล้วเนาะ ได้เป็นไข่แฝด ก็กลัวว่าไข่ขาวมันจะน้อย น้อยกว่าเดิม ถ้าในสูตรขนมบอกว่าใช้ไข่ขาว หนึ่ง ฟองที่เป็นไข่เบอร์ศูนย์ เรากลัวไข่ขาวจะน้อยเกินไป เราอาจจะใช้วิธีชั่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของไข่เบอร์ศูนย์ ไข่ขาวจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง กรัมนะคะ สี่สิบสอง กรัมตรงนี้เราก็เอาไข่แดงออก พอเราเอาไข่แดงออกปุ๊บ เราก็เหลือแต่ไข่ขาว เราก็ไปชั่งนะคะ ถ้าได้ประมาณ สี่สิบสอง กรัม เราก็เอาไปใช้ได้เลย โอเคไหมคะ อ่ะ หลายคนก็สงสัยอีกว่าในเมื่อไข่แดงมันมากกว่าไข่ขาวแล้วใช่ไหม แล้วถ้าเราใช้ไปทั้งหมดเนี่ย ใช้ไปทั้งฟองแบบตีเป็นไข่เจียวนะคะ บางสูตรเขาไม่ได้ให้แยกไข่ขาวไข่แดงใช่ไหม แล้วก็ตีไปเป็นไข่เจียวแบบนี้ แล้วก็ไปใช้ทำขนม ก็มีคนกลัวอีกว่า เฮ้ย มันจะมีผลกับเค้กที่เราทำไหม มีผลกับขนมที่เราทำไหม อ่า พิมพ์โดยส่วนตัวนะคะ พิมพ์คิดว่ามี มีแต่ว่าไม่ได้มากจนเกินไป เพราะโดยปกติเนี่ยไข่ขาวกับไข่แดงเนี่ยมันช่วยในเรื่อง อ่า ที่แตกต่างกันเนาะ อย่างไข่แดงเนี่ยมันก็อาจจะช่วยในเรื่องความชุ่มชื้น ในเรื่องของความมันเงา ในเรื่องของสีของขนมนะคะ แต่ไข่ขาวเนี่ยมันช่วยในเรื่องของแบบความฟูโครงสร้างของขนมนะคะ ถามว่ามันมีผลไหม มันคงมีผลบ้างแหละ นิดหน่อยนะคะ แต่มันไม่ใช่ปริมาณที่มากจนเราต้องเป็นวิตกกังวลนะคะ เราก็ใช้ไปได้ปกติเลย อ่ะถ้าเราเจอไข่แฝดก็คือไข่หนึ่งฟองเหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่สองฟองเนาะอ่ะพิมพ์คิดว่าคลิปนี้นะคะจะตอบข้อสงสัยของเพื่อนๆที่เคยคอมเมนต์ถามไว้ในคลิปก่อนๆแล้วก็ที่มีบางคนก็ทักมาถามในเพจนะคะ ก็คิดว่าจะให้คำตอบที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีอ่าความรู้ที่สามารถแบ่งปันกันได้ หรือว่าพิมพ์อาจจะพูดผิดไหมหรือว่าอะไรนะคะ ก็แนะนำบอกต่อพิมพ์หรือว่าบอกต่อเพื่อนๆได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าใครมีไอเดียหรือว่าอยากแนะนำอะไรพิมพ์หรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะทิ้งลิงก์เอ้ย เหมือนเดิมนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาเจอกันในคลิปต่อไป คลิปต่อไปอาจจะเป็นคลิปเบเกอรี่หรือว่ารีวิวของ หรือว่าพิมพ์อาจจะพาไปซื้อของก็ได้นะคะ อย่างที่พิมพ์บอกค่ะว่าช่องนี้จะเป็นวาไรตี้นะคะ อะไรที่พิมพ์คิดว่าดี อะไรที่พิมพ์ชอบ แล้วก็คิดว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ พิมพ์ก็จะมาแชร์ให้ดูกันแบบนี้นะคะ ฝากติดตามช่องของพิมพ์ด้วยนะ ถ้าใครนะคะที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ อยากพูดคุยหรือว่าอยากแบ่งปันอะไรกันนะคะ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะชอบคลิปของเรานะคะ ก็สามารถกดติดตามกด subscribe นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมเลยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่จะมาอัปเดตให้ดูกันทุกสัปดาห์เลยค่ะ นอกจาก YouTube ช่องนี้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถติดตาม Little Girl Studio ในช่องทางอื่นๆได้อีกนะคะ ถ้าใครเล่น Facebook นะคะ เราก็ฝากเพจของเราไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้เรามีเพจนะคะ ก็คือเพจ Bakery Homemade by Little Girl นะคะ ก็จะเป็นเพจเกี่ยวกับการทำขนมนะคะ สไตล์ Homemade นะคะ ก็จะมีเคล็ดลับเบเกอรี่ต่างๆนะคะ อาจจะนอกเหนือจากใน YouTube ที่เราทำคลิปไว้ให้นะคะ ก็ไปแบ่งปันพูดคุยกันได้ในเพจนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเพจนะคะ คือเพจ Little Girl คือเด็กผู้หญิงจอมยุ่งนะคะ เพจนี้จะเป็นเพจที่พิมพ์เล่นนะคะ จะเป็นเพจที่เอาไว้พูดคุยกันเมาท์มอยกันนะคะ ในทุกๆวันนะคะ แบ่งปันแชร์ประสบการณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่เราจะมาพูดคุยเมาท์มอยกันได้นะคะสำหรับขาช็อปนะคะ ที่ตอนนี้นะคะ คนน่ะชอบแบบซื้อของออนไลน์กันอย่างบ้าระห่ำเลยนะคะ แบบซื้อกันอย่างเมามันนะคะ กลุ่มนี้นะคะ ชื่อกลุ่มทุกบ้านต้องมีรีวิวของดีบอกต่อนะคะ จะเป็นกลุ่มที่รวบรวมนะคะ คนที่ชอบซื้อของออนไลน์นะ มารวมตัวกันอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ ก็จะมาพูดคุยเมาท์มอยกัน หรือว่าใครซื้อของอะไรดีๆมาแล้วแบบโอ๊ยมันดีมาก ฉันเก็บไว้คนเดียวไม่ไหวนะคะ ก็มารีวิวบอกต่อกันนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีสติกเกอร์ไลน์เป็นของตัวเองแล้วนะคะ ตอนนี้มีน้องแก้มนุ่มนักทำขนมนะคะ เป็นสติกเกอร์ไลน์เวอร์ชันแรกของเรานะคะ และหลังจากนี้นะคะ เราก็ยังจะมีสติกเกอร์ไลน์เป็น character ตัวการ์ตูนต่างๆนะคะ ออกมาอีกเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครนะคะชอบตัวการ์ตูนน้องแก้มนุ่มของเรานะคะ หรือว่าชอบลายเส้นตัวการ์ตูนของเรานะคะ ก็เข้าไปที่ร้านค้าสติกเกอร์ไลน์นะคะ ไปค้นหาคำว่า Little Girl Studio ได้เลยนะคะ ก็จะมี character ตัวการ์ตูนต่างๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้เลือกโหลดกันนะคะ เรานะคะหวังมากเลยนะคะว่าเพื่อนๆนะคะจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับทุกๆผลงานนะคะที่เราได้ทำออกมานะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชื่นชอบทุกๆผลงานที่เราได้ทำออกมานะคะ บ๊ายบาย